แล้วแตงกวามารีวิวไข่ไดโนเสาร์อะ
ไข่ไดโนเสาร์เซอร์ไพรส์ไหนขอดูก่อนอุ้ยหน้ามันเป็นรูปอะไรอ่ะอุ้ยดูฟันมันดิ โอ้มีเสียง โอ้ทำท่าอย่างนี้เลย โอ้โห ไหนไหนไดโนเสาร์เซอร์ไพรส์นั่นเอง เดี๋ยวข้างในมันมียังไงนะ
เดี๋ยวให้ดูให้ดู
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวมาแกะกันเลย
ไหนไหนไหน ไหนน้องแตงที่ว่ามีไฟยังไงนะ ไหนอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย มีไฟด้วยอ่ะวิบแวบวิบแวบน้องแตงลองปิดไฟดูสิ
ปิดปิดปิด ปิดเปิดเลย
น้อง
เปิดหน่อยนะครับผม
ไหน ไหนลองน้องแตงไหนลองไฟดิ ไหนอ่ะ ไหนทำไมไฟอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยมีเรืองแสงด้วย โอ้โหดูเป็นหน้าไดโนเสาร์เห็นไหม นั่น ไหนเห็นแต่หน้าไดโนเสาร์อ่ะ โอ้โห
มา
เอาเปิด
เจ็ดเลยเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้อะฮะ เปิดไม่ได้
เดี๋ยวเปิดก่อน
เปิด เฮ้ย
ไหนอ่ะมีอะไร
ตัวเดิม เฮ้ย
ไหนเอ่ย
เฮ้ยสี
ไหนอ่ะ
มันไม่เป็นสีรุ้ง
อ๋อ
อม
อ๋อส่วนของน้องเหมยอะไรคะน่ะ
อมแกะแกะ
ออม อ้าว
แกะอมอม แกะอันนี้เป็นสีเรนโบว์นะไม่เหมือนกับตัวที่แตง
เหมยอร่อยไหมคะ
เอ้ยเอ้ย
ไหนลูก
เอ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโชว์ขา เฮ้ยขาโผล่ ดูดิลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไร หืม หืมหืมโผล่หัววิหางมีหางด้วย นั่นแน่
ไทรเซราทอปส์นั่นเอง
นี่แล้วมีอะไรอ่ะ เอาแล้วมันต้องเอาไว้ตรงไหนอันเนี้ย เอาไว้ในท้องมันเหรอ หรือว่าไง
อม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 
อ๋อเอาไว้ในท้องเหรอแล้วเขย่าเหรอ
อมอม
ไหนทำไงให้มันมีไฟ อ๋อนี่ไงแวบแวบไหนลองปิดไฟแวบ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 โอ้โหโอ้โหไหนไหนลองตั้ง โอ้โห
เมื่อกี้ เมื่อกี้
นี่แน่นี่แน่โอ้โหเรืองแสงติดติด
เมื่อกี้ เมื่อกี้ เพศเมียกับเพศชาย
อ๋อตัวผู้กับตัวเมียไหนเอามาตั้งดูให้เพื่อนดู นี
เหมือนกัน่เลย
โอ้โหหัวชนกันหัวชนกันเอาหัวชนกัน
ตอนนี้สีทำไมออกฟ้าเข้มๆอ่ะ ฮะ ฮะ
ฟ้าอ่อนกับฟ้าเข้มครับ อร่อยไหมคะ
อม
อร่อยไหมคะ
ยอย
อร่อยค่ะสิ
อม
อร่อยค่ะสิลูก
อม
นี่
มอม อะไร ทำไมถึงตัวนี้ทำไมถึงพอพับผ่าแล้วมันไม่หล่นอ่ะ หรือว่าเขาติดกาวมา
โอเคสำหรับวันนี้ก็ หัวชนกันแล
บายบาย้
ว อย่าลืม ไหนลองวิบแป๊บวิบแป๊บโอ้โหโอ้โหโชว์ไฟโชว์ไฟ
เฮ้ย
ระวังระวัง อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายตอนนี้อม
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อมหรืออมไม่ได้
มันเป็น
ไหนวิบแป๊บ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 
ทำไมตัวนี้ไม่หนาแน่นอ่ะ วอยด้วยทำไมมีตาด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะกินไม่ได้ค่ะอันตราย บ๊ายบาย
ดู มันจะชนกัน
บ๊ายบายก่อนค่ะต้าเหมย
เนี่ยแม่มันจะชนกัน
สวัสดีค่ะด้วย
จ้า
จ้าน้อยพี่แตงบ๊ายบายด้วยครับ
บายบาย
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ